ปิ้นปักปิ้นเป็ดแก้ออดแก้เอ็ดมันบะตรงกับใจ ขอสุมาละคนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุมาฟังวิไล กับจันตาเสือลายละอีน้องวิไลขออนุญาต
รูปหล่อตัวเองกะอย่าไปว่าเชื่อลายบ่ได้อย่าตารูปหล่ออีกะ
จะคือไหวดังจะนั่งไหวเป๋ จะกาแลไหวแผ่วโยกาบสิบนิ้วขออนุญาตลังเตือพังพาดขอตั้นยกโต
นาเลเลนาเลเลนาเลเล
อาภัยสิบนิ้วของน้องวิไลเจ้าจะขอไว้เจ้าจะขอแกล
มาซอในวัดมาซอในวาว่าจะขอสู่แม่ถึงพ่อเท่าแม่อุ้ย นั่งบนเวทีลมเย็นสุยสุยคนผอมคนตุ้ยนั่งเงือกำลังใจมันลานาออกสมบารมันได้พ้นออกปากลานเป็นกำยากโปรดจงอะ น้ำเหม็นนะนายเจ้าแม่นายขอพออภัยจากโซตึงกู้ใส่ลูกกิ้งห้องกะ
เปิดไปใส่อย่างลูกยิง
จะขอสุหมอกจะขอสุแม่ปู่ป้าลุงแออาจารย์ผู้รู้ ขอสู่แม่อย่างซอตึงกู้สักเตือสองคนเอาในว่าไปเลย แถมกำตามเตือกำใดมันเป็นกำบอกแงมบ่ฮื้อเป็นกำบ่ฮื้อเป็นโตด
สาธุสาธุขออนุญาตโตมันเป็นกรรมปาโลมันเป็นกรรมพังหา
แต่พ่องเล่นพ่องนะแม่เนาะ มาเล่นกับบ่ม่วน
ยกมือสิบนิ้วเจ้าจะขอนอบไปตึงใจตึงใจถวายนักหนา สำรับตั้งองค์พระธาตุกลัวเป็นบาปกรรมแต่กา สิบนิ้วยกมือวันตาอย่าได้เป็นกรรมเป็นเวรสะเด็นใส่ ลัวสุมากับสถาคนฟังบ่าว่าบ้านเหนือกับบ่าว่าบ้านใต้ พ้นไปแผ่วเอาอาณาไปกะติได้มาฟังจ้างซอจ้างปี จางซึ่งลังเตื้อข้าเจ้าก็ลืมหลานออกปากเป็นกำเป็นตื้อ
ก่อนจะโซไปนักก่อนจะโซไปหลายให้ก็มาเก่งใจจ้างซึ้งจ้างไม้
ตายเจ้าเขายัง
สิบนิ้วจ้างซอจะขอยกมือไว้จ้างปีจ้างไม้เขาบ่ได้กินยัง
แต่เนาะ
เวลาละควายมาบอกอี
อ้อย
กำเดียวแล้วเขาจะโป่งลงวางกำกะเจ้าแม่กำย่างปีที่สามเพราะบ่มีแห้งเป่า
อินดูค่ะแต่
เอ็นดูขลำหดขึ้นหดลง
ขออย่าฮือเป็นกามนทินขอดมัน ฮือเป็นตีจัง อุตามาตันขอฮือเป็นยันสะเป้าคำเล่มกานำเอาผู้ข้าปนจากบังบน
ขอ ลดนาลวงปอนละขึ้นไปสู่เวียงแก้ว อันเป็นตีแล้วคือว่าเน ละปานตีบอ มีมามีตายมีเกิดอันเป็นตี ประเสริฐก็คือว่านิพพานา
ปุกาลาปีน้องตัวนา ยามเมื่อผู้ข้าได้มาสอน ฟัง กายัง กำมังลอนว่าได้พลังพลาดมโน จามาตวาจีผิดไป
ขออย่าได้เป็นภัยกับมาตัวมอนคา สปะ วาตาจุเยืองได้ดีหล่อนว่ากำบ่มีได้จักเสงแต่งซอยผิดไป เล็กน้อยมอนน้อยจักขอสู่มา
อุปาสิกากังสิโกนังวัตถุตัวนาสปะ
วา
วาตาจิวเยืองได้
ตา จุ เยืองได้ ดี
ดี สาจิเจ
สัง จิเจปาริส
ปาริส กา
กานัง
นัง
ส
สปังโตสัง
ปังโต สัง สังฆ
ข
มั
มังตุ
น ตุโน วา
ขอบพระคุณทุกท่านนะเจ้าที่ตบมือเป็นกำลังใจให้น้องวิไลไอ้จันตาและกับจังปีจังซึงนะเจ้าเนาะท่านใดที่ตบมือให้น้องวิไลวันนี้นะเจ้า
นี่อย่าง
ซื้อหวยงวดหน้าขอให้ถูกขอให้รวยเหมือนกันจุ๊ผู้จุ๊คนนะเจ้าเนาะ
แล้วคนที่เบิ้ลมาได้ตบเนาะ
ซื้อหวยก็สวดไปสวดมากะ
รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือคือกำลังใจ
เจ้า
มาลัยพวงน้อยถ้ามีแบงค์ร้อยห้อยมาจะเอาไปค่าน้ำมัน
เตกะเสียงตบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี
อะไรวะ
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากใบสาวใบแดงเน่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 งตาละละตาละละตาละละตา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 
แกไอ้แม่อันนั้นเป็นหมูไม่ใช่เจหมอกใดเลยนี่นะมันจะได้หมูบูไม่จะก้นถูหอกบุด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 เนี่ยวันนี้มันแห้งเนี่ยวันนี้นะไม่ไรนะ
เหมือนเหมือนได้เห็น
เอ อเอียกมันเอาที่ไหนมามีแต่มันมีแต่เอียกกัน <laughs> อาวัดบางเถินรูปรอ
เจ้า
หุ่นนาราเกาหลี
แม่น
น้องพองพานแม่สวย
โอ้ยงามอย่างดาราญี่ปุ่นนี่แม่
อย่างอี้แม่
อันนี้คืออะไรยัง
หัวนมมัน
ว่าว่าไปเลย มันตึงเสาะแหตีแหวเปิด
ฮะหัวนม หัวนมอย่างอี้กูบอก
โอ้งามแต่เนอะน้องน้องพองพันนี่งามเมิน
แง้มนะครับช่วงบ่ายจะมาวาดลวดลายเอาใจคุณพ่อคุณแม่
เจ้า เจ้า
ไปฟังหนีกันไปไหนเตื้อวันนี้ฟังซอกับวันข้ามในแม่เพลงก็จะมีนะ
เจ้า
ไปแค่ฟังเพลงอย่างเอิญ
อ่าขอฟังซอก็จะได้ฟังซอขอฟังเพลงก็จะได้ฟังเพลงนะจ๊ะเนาะ
นี่ อ่า ถ้าขอฟังเพลงนะเพลงเก่านี่ชาวบาท
อี
เพลงใหม่สี่สิบ
เขา ย่อมหน่อยไปได้กับเพลงใหม่
เอ้ยฟังเพลงอย่างเออเอิ้นกันมา
ไอ้แม่ขอเพลงเก่า
แม่เอาเพลงเก่าชาวบาท
เพลงเพลงแม่สมัยพวก
ยอมหน่อย
สมัย
สมัยไหน
น้องใส่เสื้อลายใช้ไล่จริงนอชมยง จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งมันวงน้ำคุ
โอ้ แต่บางเพลงนี่ถ้าขอมาต้องฮ้องมาได้ต้องขออภัยเพราะประเดี๋ยวเพิ่นห้ามแล้วน้องวิไล
ให้มายัง
อ่าอย่างเพลงฝนเดือนหกเนี่ยเพิ่นห้ามออกออกอากาศ
ไม่ใช่ด่า
ดนตรีมันหยาบ
มันยากอย่างไร
ดนตรีมันหยาบกระปุนเดือนหกอ่ะ
มันยากเนี่ย
แต่แร่แร่ แต่แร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 ่
แต่แต่
เนี่ยเพิ่นห้าม
แต่แต่
เนี่ยอย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกนะบนมือห้องแล้ว
อ๋อ อ๋อดนตรีมันแบบนี้
ดนตรีมันหยาบ
อ๋อเจ้าก็เรียกว่าเนื้อร้องมันหยาบตัดใดไปว่าดนตรีมันอีหนอ
จ้างปีสุขภาพไปกี่เข้ากันเนี่ยโอ้มันมีนี่แล้วปวดโต เป็นว่ามันได้ลงไปไหนอะแม่จ้ะอ่ะคือจ้างปีกินข้าวกันมาได้ขาครูเขาขึ้นแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วเขาอย่างไรแล้วก็อีแม่มานั่งฟังมันอย่างเงียบเวทีมันอย่างเงียบ ห้องเพลงแม่เนาะอีแม่เอาเพลงอย่างอ่ะแม่ว่ามาแม่เอาเพลงอย่างคือกดโอกาสแม่ก่อน น้ำท่วมนา เพลงนี้คุณเตือผมห้องไหนมันจ้างได้ร้อยร้อยนะ อัน
อันอันนี้น้ำท่วมนา
นี่แม่ชื่อชาวบาทดิ
อันนี้น้ำท่วมโต้ง อันนี้น้ำท่วมไห่ อันโอเคอันนี้นะน้ำท่วมแบบอย่าง
บอก อันท่วมอย่าง
น้ำท่วมสลี
อันนั้นมันเดือนยี่บนหรอเออท่วมสลีเดือนยี่บน เพราะครูคำใสจ้างได้ยินบนห้องหรอ
นะเจ้า
อ่าน้ำลงเดือนยี่อ่ะ
อืม
ครับผม เพลงนี้แม่นี่ผมห้องมาได้แน่นอนนี่แม่ลองว่ามาอ่ะแม่พี่ลายอ่ะของว่ามาผมกำอ่ะ เพลงอย่างนี้แม่อ่ะ ไม่เก็บอันนี้เออเก็บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นี่ผมเอาน้ำท่วมนาให้แม่เขามาเต้นเนาะ
เพลงเพลงเพลงอีแม่นี่ฮ้องมาได้แน่นอนเพราะว่าขนาดอีแม่ยังนึกบ่ออก
มันเป็นเพลงอะไรอย่างไงพื้นฟ้าเมืองคนเลยอ่ะแม่นี่มันตึกเนาะ ทางนี้แนะนำน้ำท่วมนามาเนาะแม่เนาะน้ำท่วมนาพ่อบ้านเขาจะมาเต้นก็ได้เด้อ
อ๋อแม่จะฟังเพลงกู้ตัวเองเนาะเจ้า
เพลงกู้ เพลงกู้ด้วยกันเพลงกู้นี่หมายของสองคนเนี่ย
เพลงกู้ตัวเอง เจ้าแม่จะอ๋อแม่
อ๋อ
หา
มาเห่ามัน มันเพลงได้เพลงหมาเห่าเนี่ย อ่ะไอ้ตึงเก็บจอไว้เด้อได้หยองเพลงให้แม่ฟัง
เจ้า
อ่าจุ่มบอกเวทีมันว่าง
อ่าช่วงตั้งปีไปกินข้าวเนาะ
อ่าจ้างปีกินข้าวกินน้ำเร็วเป่าปีฮื้อจ้างซอกู้สองแถมนะครับ